สวัสดีครับพี่น้องครับ สำหรับผู้ติดตามช่องลูกข้าวเหนียวเสียงอีสานครับผม วันนี้นะครับผมเองนะครับบ่าวลูกข้าวเหนียวครับ ก็อยู่ที่คอกงัวเจ้าของคือเก่าครับ หลังจากที่วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ ก็กลับบ้านนะครับ มาเลี้ยงงัวนะครับ ก็จะมาอัปเดตนะครับ ว่างัวอยู่คอกมีจักโตครับ ตอนนี้มีเปิดราคาอยู่ครับสามโต เป็นงัวสาวครับ เดี๋ยวค่อยติดตามครับว่างัวที่ผมเปิดราคาจะสมราคาบ่ จะถืกหรือจะแพงครับ คอมเมนต์ได้ครับผม นี่ครับ คือพื้นที่รอบๆครับ บรรยากาศช่วงนี้ก็หน้าไฮ่หน้านาครับ ตอนนี้ก็เป็นแปลงหญ้าแพงโกลาครับ ก็เตรียมไว้นะครับ ปลูกใหม่ปีนี้ครับผม ก็งามดีอยู่นะครับ ประสบผลสำเร็จในการปลูกหญ้าแพงโกลาอยู่ครับ เพราะเกิดดีนะครับเนาะ ก็ปลูกไว้เพื่อเตรียมนะครับ เลี้ยงงัวมื้อนี้แหละครับผม เดี๋ยวเบิ่งนำกันว่างัวอยู่คอกผมเป็นแบบไหนครับ เดี๋ยวเบิ่งนำกันครับผม นี่คือพื้นที่บริเวณคอกครับ ก็ตอนนี้ก็แปดล็อกนะครับเนาะ ก็มีงัวอยู่ 10 กว่าตัวครับ 13 14 ตัวนะครับ เป็นงัวแม่ลูกครับ งัวแม่ลูกก็เลี้ยงให้มันใหญ่ก่อนครับ ตัวนี้เลี้ยงให้มันใหญ่ให้มันสมราคาก่อนนะครับ ก็มีลูก TK579 นะครับ ลูก KF68 ครับ ก็เลี้ยงไว้ให้มันสมราคาจักหน่อยก่อนค่อยจะเปิดราคาครับผม ตอนนี้ก็มีทั้งเลือดร้อยเลือดผสมแหละครับ ส่วนมากงัวที่ผมนำเข้ามานะครับ ผมสามารถจดเป็นงัว F นะครับ เพื่อที่จะพัฒนาสายพันธุกรรม ก็จะได้ว่ามีโลโก้เจ้าของนะครับ ก็ส่งจดนะครับ ที่สมาคมงัวบราห์มันเฮาเนี่ยนะครับ ตัวแรกของผมนะครับ ก็เป็นงัวเลือดร้อยนะครับ ก็เป็นลูกของเอ็กซเรย์ 825 นะครับ บวก V บวกนะครับนะ ของพี่ทวีศักดิ์นะครับ ของทวีศักดิ์ฟาร์ม 8-9 เดือนแล้วครับ เอ็กซเรย์น้ำเชื้อตัวนี้ก็หายากผม น้ำเชื้อหลอดละ 15,000 20,000 นะครับ ตัวนี้น้ำเชื้อขึ้นแพงครับ เพิ่นว่ามีผลงานการันตีนะครับ ของลูกเอ็กซเรย์ 825 อยู่คอกผมก็มีสองตัวนะครับ มีตัวน้อยหนึ่งกับตัวสุดท้ายครับ อีแม่ดาวกระจายนะครับ จะเป็นลูกเอ็กซเรย์ ตัวที่สองนะครับ ที่ผมว่าอยากจะเปิดราคาครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกของ SK520 ครับ SK520 บดๆ นี่แหละครับ วัดตลับเมตรแล้วนะครับ วัดตลับเมตรแล้วนะครับ เพื่อความชัวร์ ตัวนี้สูงประมาณ 144 ถึง 145 ครับ ลูก SK520 นะครับ ผมกะตีโลโก้ของฟาร์มผมแล้วนะครับ NS นะครับ เหลือส่งจดนะครับ เป็นใบเพชร F1 นะครับเด้อ นะครับ เบิ่งแข้งเบิ่งขานะครับ นมสี่เต้าครับ สะดือ เบิ่งเอาครับ ข้อแข้งข้อขา เบิ่งเล็บครับ เบิ่งสีนะครับ นี่คือ F1 นะครับเด้อ หมายเลข 1 ครับ เหลือส่งจดนะครับ เบิ่งหน้าเบิ่งตา เชื่องทุกตัวครับผม โบดดีนะครับ ตัวนี้ก็สูง 144 145 ครับ สีแดงเข้มนะครับ ตัวนี้ และเบิ่งท้ายนะครับ ครับ ตัวนี้เปิดไว้ 89,000 ครับ เพื่อมักนะครับ มาต่อรองราคาได้นะครับ 89,000 นะครับ สูง 144 ถึง 100 พุ้นละครับ ประมาณ 144 นะครับ ผมวัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็ ผมก็ตีเป็นงัวเอฟคือกันนะครับ ตัวนี้แดงเข้มครับ แดงเข้มกว่านะครับ ตัวนี้ เบิ่งสะดือ เบิ่งแข้ง เบิ่งขาครับผม ตัวนี้ก็ลืมบอกครับ ตัวนี้ก็ประมาณ 14-15 เดือนนะครับเนาะ ตัวนี้ 14-15 เดือนแล้ว ตัวนี้ก็อายุไล่เลี่ยกันนะครับ สูงประมาณ 140 ตัวนี้สูงประมาณ 140 นะครับเด้อ แต่สีแดงจะเข้มกว่านะครับ เบิ่งหน้าเบิ่งตานะครับ เฮ็ดเขาแล้วนะครับ เบิ่งสะดือนะครับ นมสี่เต้านะครับ นมสี่เต้า ตัวนี้เจ้าของเก่าเพิ่นบอกว่าเป็นลูก CY นะครับ แต่ว่าบ่มีใบมีหลอดนะครับ แต่ว่าผมก็จด F ได้นะครับเนาะ จด F ไว้นะครับ ตัวนี้ก็เปิดไว้อยู่ที่ 75,000 นะครับ ตัวนี้เปิดไว้ที่ 75,000 นะครับ 75,000 บาทนะครับเด้อ เดี๋ยวเบิ่งท้ายนำกันนะครับ เบิ่งหางนะครับ เบิ่งหางเบิ่งท้ายนะครับเด้อ นะครับ ตีโลโก้แบรนด์ผมเองนะครับ เบิ่งตัวที่สามนะครับ ตัวนี้ตัวที่สามนะครับ อายุกะปีกว่านะครับนะ ปีกว่านะครับ กะเบิ่งโบดนะครับ ตัวนี้โบดลึกกว่านะครับ เบิ่งขอบหูนะครับ หัวโล้นนะครับ หัวโล้น ตัวนี้จะแข้งขาใหญ่กว่าครับผม <laughs> นี่แข้งขาใหญ่กว่านะครับ เบิ่งสะดือนะครับ เบิ่งท้ายนะครับ เบิ่งท้ายนะครับเนาะ เดี๋ยวขยับให้พี่น้องเบิ่งนะ <laughs> ตัวนี้จะแข้งขาใหญ่กว่าตัวบังหันครับ ครับ เบิ่งแข้งเบิ่งขาครับ นมสี่เต้านะครับเด้อ นมสี่เต้าครับ เบิ่งสะดือกระชับดีจ้ะครับ ตัวนี้ก็เปิดไว้ที่ 79,000 นะครับ ตัวนี้เปิดไว้ 79,000 บาทนะครับ จด F1 นะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกของทศพลนะครับ เจ้าทศพลของเสี่ยตู่นะครับ ก็เป็นงัว ET นะครับเนาะ โบดลึกดีครับผมตัวนี้นะครับ เบิ่งขอบหูนะครับ เดี๋ยวเบิ่งท้าย เบิ่งหางครับ ดูหางนะครับ ดูหาง หางยาว หางลามดีอยู่ครับ ตัวนี้ก็บ่ทันได้เปิดราคาหรอกครับ เพราะว่ามันขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวผมสิผสมก่อนนะครับ มวยนี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกพ่อนอกนะครับเด้อ ผมก็ได้มาใหม่นะครับ ของหมอเบิร์ดเพิ่นแบ่งให้มาเลี้ยงครับ งัวเฒ่านะครับ ตัวแรกของฟาร์มนะครับ ตัวนี้ก็ <laughs> ใหญ่ส่ำเลือดร้อยแล้วครับ ตัวนี้ของฟาร์มหมอเบิร์ดนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ 17-18 เดือนนะครับ เบิ่งขาครับ งัว F2 พี่น้องครับ นี่คือพันธุกรรมของพ่อนอกนะครับ งามครับตัวนี้ โบดลึกดีนะครับ ก็เลยอยากสิจ่งไว้นะครับ เป็นหน่อเป็นแนวนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าบางทีขายออกหมดก็ อยากมีงัวตัวดีๆไว้ในคอกครับเพราะว่าบางเทีย แค่ขายไปแล้วมันก็จะหาซื้อยากครับผมงัวแบบนี้งัว F2 นะครับ แม่เขาก็เป็นลูกพ่อนอกนะครับเนาะ JDH นะครับ ตัวนี้เป็นลูกของสาย V8 380ครับผมตัวนี้ นะครับตัวนี้เป็น V8 987ว่าถ้าจำบ่ผิดนะครับตัวนี้ 987/7นะครับเด้อ F2 นะครับ เลี้ยงไว้นะครับ <laughs> จังนั้นก็ได้ผสมแล้วนะครับ วัวเท่านะครับบางคนมันก็มักสายเท่าแหละครับ บางตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ดาวกระจายนะครับลูกเอ็กซเรย์825เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็14-15 เดือนแล้วนะครับ พี่น้องครับเมืองแข้งเมืองขาครับตัวนี้ว่า F2 นะครับเด้อตัวนี้ว่าเลือดลอยครับผม แข้งขาว่าแตกต่างนะครับ <laughs> ใหญ่ขึ้นกันนะครับ ผมเรียกว่าตัวนี้มันกับพันธุกรรมดีนะครับเนาะเป็น น้ำเสื้อนอกนะครับ สาย V8 380นะครับ สายปูเพิ่นนะครับ ตัวนี้เอ็กซเรย์825นะครับเนาะน้ำเสื้อก็ รอบนี้ก็ถือว่าแพงเติบครับผม <laughs> ถึงแพงถึงหายาก ก็เลยว่าจะเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ผสมนะครับ ก็อยู่นี่นะครับ ผมก็เริ่มทยอยสะสมวัวมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่พี่น้องที่ติดตาม ช่วงแรกๆนะครับ ว่า ผมก็ทยอยเก็บกู้มาซื้อแน่ก็มีนะครับ <laughs> เงินเก็บเงินออมนะครับ การเลี้ยงวัวนะครับ พี่น้องครับ มาเลี้ยงวัวนำกัน เพราะว่าการเลี้ยงวัวก็ถือว่าเป็นเงินเก็บเงินถุงของเฮานะครับ นี่ก็เป็นแปลงหญ้านะครับเนาะที่ถ่ายให้เบิ่งแล้วนะครับ ข้อเนี่ยผมก็เฮ็ดไม้นะครับให้พ่อแม่เพิ่น เลี้ยงง่ายๆเลี้ยงสะดวกนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นลูกเลือดลอยนะครับ 3XHK 960ครับตัวนี้ อายุ3 เดือนกว่าแล้วครับ ตัวนี้เลือดลอยนะครับเด้อ นะครับตัวนี้เลือดลอยผมเฮ็ดเขาใหม่นะครับ แม่เพิ่นอยู่ผุนครับแม่เพิ่นนะตัวแดงครับ พูดแม่เพิ่นอยู่ผุนครับ กำลังกินหญ้าอยู่นะครับ แม่ก็ผสมแล้วครับ ผสมกับ ลอนโค539นะครับ ได้ประมาณ2 สัปดาห์แล้วครับรอเบิ่งว่าจะผ่านรอบบ่ผ่านรอบครับ เดี๋ยวรอลุ้นนำกันนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งนะครับว่า งัวจะขอบผมมีจักตัวนะครับสำหรับคลิปนี้เพราะว่า ผมอยากมาเปิดราคาครับตัวนี้งัวมัน10 กว่าตัวแล้วนะครับ ก็เลยว่า อยากแสดงออกจาก2-3ตัวนะครับ เพื่อ พี่น้องถืกใจนะครับถืกราคานะครับ ตัวนี้นะครับลูก SK 520 F1 นะครับสูง144นะครับ145ผมวัดแล้วนะครับเด้อ ครับวัดแล้วนะครับวัดตลับเมตรแล้ว นะครับเบิ่งเอาครับพี่น้องครับเพื่อไว้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับสูงๆใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้ก็89นะครับเนาะนะครับหางลำๆนะครับได้ให้เบิ่งนำกันนะครับ ตัวนี้ก็75ครับผมถึง75แต่ว่า เจ้าของเก่าเพิ่นบ่ได้เก็บใบเก็บหลอดไว้ดอกครับตัวนี้ นะครับกันมาใครมาต่อราคาเอาครับผมแต่ว่าตัวนี้จะแดงเข้มกว่าหมู่นะครับ เบิ่งสะดือเบิ่งหยังเอาครับผม ประกันตำหนิทุกอย่างนะครับอยู่นี่ ตัวนี้นะครับ ลูก YZ นะครับเด้อ ทศพลนะครับ ตัวนี้ก็ข้อดีคือโบดลึกครับผม โบดลึกนะครับ โบดลึกนะครับ เบิ่งเอาพี่น้องครับ แข้งขาก็ใหญ่อยู่ผมว่า <laughs> ใหญ่กว่าตัวนี้อยู่ด้วยครับ <laughs> แต่เบิ่งตัวจริงสิเห็นความแตกต่างครับ กระดูกใหญ่อยู่ครับตัวนี้ ครับ กระดูกใหญ่นะครับ เปิดไว้ 79 ครับตัวนี้ มักเข้ามาเบิ่งราคาผมกับพิกัดก็อยู่ที่บ้านตะโงน ตำบลเวียงชัย อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ อยู่บ่ไกลบ่ไกลก็โทรมาสอบถามกันก็ได้ครับ เบอร์โทรผมก็ 063-172-5460 ครับพี่น้องครับ 063-172-5460 ครับพี่น้องครับ กะสำหรับคลิปนี้กะบ่มีหยังหลาย ผมกะอยากมาเปิดราคานะครับ เปิดไว้สามตัว พี่น้องท่านใดสนใจกะโทรมาสอบถามนะครับ หรือว่ามาเยี่ยมมายามถามข่าวได้ผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ทุกท่านที่ติดตามช่องลูกข้าวเหนียวเสียงอีสานดีเสมอมา ผมเองครับ บ่าวลูกข้าวเหนียวก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม กดติดตาม กดไลค์ หรือว่าคอมเมนต์นะครับเนาะ คอยติดตามคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวลา และสวัสดีครับผม